สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตัวเล่
เนี่ยครับ
ครับ
เป็นอาการยังไงบ้างครับ
มันเหมือนกับผีปอบเข้า
เมื่อวัวเหมือนผีปอบเข้า
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
กินแบบกินมุมมาม
กินมูมาม
ครับ
กินเหมือนคน
เหมือนกับของเข้า
ของเข้าเนาะ กินตะกะตะกาย กินขี้เหร่เลย
ครับ
กินไม่เหมือนวัวปกติ
ครับไม่ล้นข้างหน้าครับ
อ๋อ ไม่หกมาข้างหน้า
ครับ
อ๋อ ก็คือวัวกินได้ดีเนาะ
ครับ
กินไม่หกเนาะ
กินไม่ค่อยหกครับ
กินไม่ก็หกเนาะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันลึกด้วยนะผมว่าเนาะ
ครับครับ
เวลามันสะบัดมันก็อยู่ในพื้นที่ของใช่ใช่เนาะ
คือในรางครับ
สวัสดีครับคุณอา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านไซหมู่หกตำบลหนองไผ่ล้อมครับ
อำเภอ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ครับ
จังหวัด คุณอาชื่ออะไรครับ
นายจำรัดไพรพรหมครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ เพราะ
อะไรครับ
อันนี้คือวัวที่เป็นหูดเนาะ
ครับ
อ๋อ
ตัวปีกขนาดนี้ตรงไอ้ข้างๆปีกเนี่ย
ข้างๆอวัยวะเพศอ่ะ
ครับ
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ ไอตัวเล็กตัวนี้เนาะคุณคุณอาเนาะแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ
ครับครับ
ไอตัวใหญ่มันอยากเข้ากล้อง อ๋อ
มันออกไปเก็บของของ
ครับผม คือวัวเป็นหูดหนึ่งก็คือข้อเสียคืออะไรบ้างครับ
มันดูดเลือด
มันดูดเลือด
ครับ
หูดเนี่ยมัน
มันไม่อ้วนมันไม่อ้วนนะ
อ๋อ ก็คือวัวมันจะไม่อ้วน
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีหูดอยู่ที่วัว
ครับ
วิธีการแก้ไขทำไงบ้างครับคุณอา
ฉีดยาครับ
ยาอะไรครับ
ไอโอแม็กเอฟนอกครับ
ไอ
ไอโอแม็ก
ไอโวแม็กเอฟนอก
ครับ
ฉีดยังไงครับคุณอา
ต้นคอตรงไอ้กล้ามเนื้อคอ
ฉีดต้นคอ กล้ามเนื้อคอ
ครับ
ก็คือตัวนี้เป็นเนาะ
ครับ
ที่ตาก็เป็นด้วยเหรอครับ
เป็นเป็นตรงตาเลยครับที่อันตรายของวัวเนี่ย
ทำไมถึงว่างั้นครับ
มันขึ้นขึ้นเต็มเลยครับมันจะมองไม่ได้
อ๋อ
นี่มันหายแล้วครับ
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ ไอตัวนี้นะ
ครับ
เป็นหูที่ลูกตาเนาะ
ครับ
อ๋อ อันตรายเลยที่เจอก็คือหนึ่ง มันกินเลือดของวัว
ครับ
อ๋อ
ตรงตรงไอ้ตรงไอ้ริมหูนะครับตรงตามตัวนะฝั่งนี้
ริมหูใช่ไหม ครับผม อันนี้คืออาการของหูดเนาะ
ครับ
นี่ตรงหูก็มีนี่
ครับมันหายแล้วครับ
อ๋อ เราฉีดกี่ครั้งครับ
ฉีดมันสี่ห้าครั้ง
สี่ห้าครั้ง ฉีดยังไงบ้างครับ น้ำหนักตัวคือ
กะว่ามาตัวบัวกี่กิโลครับ
เอาอย่างเช่นตัวนี้กี่
ซีซีซีห้าสิบโลต่อซีซีครับ
ห้าสิบโลต่อซีซี
สี่ถึงห้าซีซีครับซีซี
สี่ถึงห้าซีซี
ครับ
ฉีดระยะกี่วันถึงกี่ทีครับ
ผมฉีดสามวันฉีดครั้งครับ
สามวันฉีดครั้ง
ครับฉีดสี่ห้าครั้งมัน
อ๋อ ตอนนี้หูดเริ่มยุบแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับหูดเนี่ยเป็นตุ่มเลยบ่
เป็นตุ่มขึ้นเต็มหน้าครับ
อ๋อ
ข้างหลังก็ตรงไอ้ปีกอ่ะ
ครับผม
ข้างปีก ครับครับ
อ่าเนี่ยผู้ชมครับนี่หูดเลยเนาะ สำคัญมากเลยเนาะ บางคนไม่รู้เนาะแม้กระทั่งตัวผมนะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้นะว่าหูดเนี่ยมัน ทำให้ วัวผอมเนาะ
ครับ
มันกินเลือดวัวเหรอครับ
มันผมว่าน่าจะดูดเลือด
อ๋อ มีส่วนเนาะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าฉีดปุ๊บนี่วัวน่าจะ
มันก็มาสองสามเดือนแล้วก็
ฟื้นคืน
มันหายครับ
อืมครับผม อ่ะโอเคครับผู้ชมครับเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับเนาะ
ตรงปีกมันขนาดนี้เลยครับ
ตรงจิ๋มน่ะ
ครับ
ใหญ่มากเลย
ครับข้างๆครับ
อ๋อ
พอมันมันมันจะบานออกเลยมันไม่ใช่มันมันเป็นแค่นะ
เป็นกบมัน
มันบานออกอีก
มันบูมออกเลยใช่ไหมอ๋อ
ครับบูมออกอีก เหมือนกับแตกออกอย่างนั้น
ใช่ครับโอ้อันตรายมากเลยแต่ว่าไม่ต้องผ่าตัดใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ผ่า
แค่ฉีดยาก็หายแล้ว
ครับ
ไอโวเมกเอฟนอกเนาะ
ครับ
ครับผม
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติก
ครับ
มีอาการพยาธิอะไรนะครับที่วัวมันกินหญ้าสั่นๆครับคุณนา
ตัวนั้นตัวนี้
เป็นอะไรนะคุณนา
ตัวนี้เป็นใน อะไร ตัวตัวเลขตัวเลข
เนี่ยฮะเป็นอาการยังไงบ้างครับ
ครับ มันเหมือนกับผีปอบเข้า
เมื่อวัวเหมือนผีปอบเข้า
ครับกิน
ทำไมถึงว่างั้นครับ
กินแบบกินมุมมาม
กินมูมาม
ครับ
กินเหมือนคน
เหมือนกับของเข้า
ของเข้าเนาะกินตะกะตะกายกินขี้เหร่เลย
ครับ
กินไม่เหมือนวัวปกติ
ครับ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้มันกินเหมือน
ธรรมดาหายแล้วครับ
วัวปกติแล้วเนาะหายแล้ว เมื่อตอนที่วัวมันเป็นอาการอย่างนั้นคุณอาคิดว่าผีเข้าจริงๆ
ครับ
แล้วไปเจอสาเหตุอะไรครับถึงได้รักษาถูกครับ
พอ หมอคนหนึ่งเขามีประสบการณ์เขาเคยเห็นครับ
เคยเห็นอาการอย่างนี้
ครับ
แล้วเขาว่าเป็นอะไรครับคุณอา
เขาว่าเป็นในพยาธิเม็ดเลือดครับ
พยาธิเม็ดเลือด
ครับมันขึ้นสมองครับ
ขึ้นสมอง
ครับ
อ๋อ เหมือนกับในสมองเรามีอะไรทิ่มอยู่เนาะ
ครับ
มันก็เลยรวนไปหมดเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วฉีดยาอะไรหายครับคุณอา
พยาธิเม็ดเลือดครับ
พยาธิเม็ดเลือด ยาพยาธิเม็ดเลือดนี่ให้ทางไหนครับ
ก็ฉีดคน
ฉีดที่ริมคอเหมือนกันกล้ามเนื้อคอเหมือนกัน
ครับ
ตามน้ำหนักวัวเหมือนกัน
ตามนะวัว
อืมแต่ว่าอาการที่เราสังเกตได้ก็คือหนึ่ง วัวมันจะกินมูมามเนาะคุณอาเนาะ
ครับ
อ่า
กินน้ำก็กินไม่ได้
น้ำกินไม่ได้เลย
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรครับคุณอา
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ากินน้ำก็กินไม่ได้ครับ
อืม ครับผม อันนี้คืออาการที่เราเจอมาเนาะ
ครับ
มีหูด
ครับ
แล้วก็พยาธิเม็ดเลือดเช้ามาให้วัวกินฟาง
ครับ
สายๆให้กินหญ้า
หญ้า มาห้าโมงกินหญ้า
ครับผมแล้วตอน
เย็นบ่ายสามก็ฟางอีก
ฟางหมดเลย
ครับ
ไม่ให้กินหญ้าตลอดทั้งวันเนาะอ๋อถ้ากินหญ้าตลอดทั้งวันผมว่า
ครับ มัน ไม่มีให้กิน
ไม่เหนื่อยคนหาเนาะอ๋อแต่ว่ารางอาหารใหญ่มากๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
ข้อดีของรางรางอาหารใหญ่ๆนี่มีข้อดีอะไรบ้างครับคุณนะ
มันไม่ออกข้างข้างข้างหน้าเยอะครับ
ก็คือ
มันไม่เวลากินมันไม่ล้นข้างหน้าครับ
ไม่หกมาข้างหน้า
ครับ
อ๋อ ก็คือวัวกินได้ดีเนาะ
ครับ
กินไม่หกเนาะ
กินไม่ค่อยหกครับ
กินไม่ก็หกเนาะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันลึกด้วยนะผมว่าเนาะ
ครับครับ
เวลามันสะบัดมันก็อยู่ในพื้นที่ของใช่ใช่เนาะแต่ว่าวัวสะบัดเนาะ
คือในรางครับ ครับ
มันก็สะบัดอยู่ใน
ในในรางครับ
ในราง
ครับ
อันนี้คือข้อดีของรางอาหารใหญ่ๆเลย
ครับ
ไปเจอที่ไหนมาครับถึงทำใหญ่ขนาดนี้ครับ
ต้องของที่เขาครับ
อ๋อ เราเจอปัญหามาก่อนใช่ไหม
ครับ
เราเลยแก้ปัญหาอย่างนี้เนาะ
ครับ
ครับผม คือถ้าวัวเป็นหูดเนาะ
ครับ
ให้พยายามรีบรักษา
ครับ
อย่าให้มันอะไรนะครับ
อย่าให้มัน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 ปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ
มันจะลามไปเรื่อยๆ
ครับ
มันจะเพาะเชื้อไปเรื่อยเนาะอ๋อ
ครับ
แล้ววัวที่เป็นหูดส่วนมากจะไม่อ้วนด้วย
ไม่ค่อยอ้วนนะ
ครับผม อันนี้คือปัญหาที่เราเจอเลย แล้วเราก็แก้ปัญหาตรงจุดเลยเนาะ
ครับ
ครับผม อันนี้คืออะไรครับคุณอา
จุดไฟให้ตอนกลางคืนนะครับ
ใช้อะไรบ้างครับนี่
ก็ใช้ไอ้ฟางกับไอ้ขี้วัว
แค่นั้นจริงๆ
ครับ
อยู่ได้ทั้งคืนไหมครับนี่
อยู่ได้ทั้งคืนนะครับในถึงเช้าจะไม่ออก
อ๋อ อันนี้ถึงเช้าเลยเหรอ ยังไม่อยู่เลยเนาะ
ครับ
ใช้แค่ขี้วัวกับ
ฟาง
ฟางแค่นั้นเองอ๋อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่จุดยาให้วัวนี่ จุดควันให้วัวนี่วัวได้นอนไหมครับคุณอา
มัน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 ก็ยืนอยู่อย่างนั้นครับมันมันจะมันจะเล่นกันในคอกครับมันจะเดินอยู่ในนั้น
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ว่ายุงมันเยอะครับ
อ๋อ
ยุงมันเยอะ
ยุงมันเยอะ
ครับ
พอจุดแล้วนี่ดีขึ้นเลย
ครับ
วัวได้นอนอ๋อ
ครับ ถึงจุดถึงถึงลมไม่มาทางนี้มันก็ได้นอนนะ
เพราะว่าอะไรครับคุณอา
ไม่รู้
อ๋อ
ทำไมจุด
ยุงมันอาจจะได้กลิ่นเนาะ
มันได้กลิ่นครับ
อืมอืมใช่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  เมื่อกี้ที่คุณอาเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าถึงเราจะจุดแล้วควันไม่ไปหาคอกวัวก็ช่าง แต่อย่างน้อยกลิ่นมันช่วยไล่ยุงได้
ครับ
อันนี้คือข้อดีของขี้วัวผสมกับฟางเนาะ
ครับ
อ่า นี่ผู้ชมครับ ฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหายุงเยอะๆเนาะ
ครับ
ให้ใช้ขี้วัวผสมฟางจุดนะครับ ถึงจะควันไม่ไปหาวัวก็ช่าง อย่างน้อยมีกลิ่นแน่นอน
ครับ
ตัวไหนไส้เลื่อนครับ
นี่กับตัวเมื่อกี้ตัวที่ที่
เป็นหูด
ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เป็นไส้เลื่อน
ครับ
แก้ไขไงคุณนะ
ฉีดยาครับ
หายเหรอ
หายครับ
ไส้เลื่อนนี่นะ
ครับ
ฉีดยาอะไรครับคุณนะ บอกเป็นความรู้หน่อย
เพนด้าสเต็ปครับ เพนด้าสเต็ป
เพนด้าสเต็ป
ครับ
ฉีดแก้ไส้เลื่อน
ครับ
ไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่า
หาย
หาย
อ๋อ ทำมาแล้วกับตัว
ตามมาแล้วก็ตัวประมาณห้าหกตัวแล้วครับ
ห้าหกตัวที่เราฉีดเพนด้าสเต็ปใช่ไหมแก้อาการไส้เลื่อน
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นวัวตัวนี้เป็นเนาะ
ครับ
คุณอาฉีดยังไงบ้างครับถ้างั้น
จิตต้นคอมันเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ตามน้ำหนักของวัว
ครับน้ำก็หายแล้วครับเพิ่มหาย
อ๋อ ดีขึ้นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม อาการของวัวไส้เลื่อนเนี่ยที่มันเป็นเพราะอะไรครับคุณอา
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนกับไส้ติ่งเราเนาะ <laughs> ไม่รู้มีมาทำไมใช่ไหมครับ อ๋อ แต่ว่าเราฉีดยาตัวนี้ก็คือหายอ๋อ
หาย
ครับผม
ฉีดลดไข้ด้วย
ฉีดลดไข้ด้วย
ครับ
ครับผม แล้วเวลาวัวไม่สบายเนี่ยคุณอาสังเกตยังไงบ้างครับ
ไม่กินหญ้า
ไม่กินหญ้า
ไม่กินฟาง
ไม่กินฟาง
ครับ
นี่คืออาการหลักเลย
ครับ
อ๋อคือถ้าวัวไม่กินหญ้ากินฟาง ให้สันนิษฐานว่าวัวไม่สบาย
ครับ
ตอนนี้วัวค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะคุณอาเนาะ
ครับครับ
ครับผม ในฐานะที่คุณอาเป็นคนเลี้ยงวัวเยอะขนาดนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ผมไม่รู้จะทำยังไง
เคยเลี้ยงมาแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
อืม
ว่าต้นทุนเราไม่ค่อยมีครับ
ต้นทุนไม่ค่อยมี
ครับเพราะว่าเราเลี้ยงมาหลายปีแล้วครับ
แสดงว่าวัวในคอกนี้คือวัว
เลี้ยงมานานแล้วครับ
เลี้ยงมานานแล้วไม่ได้ซื้อมาเลี้ยง
ครับ ไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงครับ
เคยซื้อวัวมาเลี้ยงไหมครับ
เคยครับแต่ก่อนประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมา
อืมอ๋อตอนนั้นซื้อวัวราคาน่าจะไม่สูงเท่าไหร่เนาะ
ไม่สูงเท่าไหร่
ครับผมเอาง่ายๆคือวัวในคอกนี้ไม่มีต้นทุนเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นยังไงก็เลี้ยงได้เนาะ
ครับ
ครับผมส่วนมากวัวของคุณอาผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือหลอดครับ
หลอดครับ
ทำไมถึงเลือกผสมหลอดครับ
เพราะว่ามันจะ โตเร็วกว่าที่ผมจริงครับจริงครับ
อืม อัตราการเติบโตต่างกัน
ครับ
ครับผม เห็นมีชาเล่มีบรามัน
ครับ
อันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับคุณอาเท่าที่เราเลี้ยงมาหลายสายพันธุ์
มัน ก็เท่าๆกันครับ
เท่าๆกันใช่ไหมครับ
ครับครับ แต่การให้ลูกเร็วก็เล่ให้ลูกเร็วกว่าครับ
เล่จะให้ลูกเร็วกว่า
ครับ ครับ
บรามัน
น้ำมันครับ
อืมอันนี้วัวไทยบ้านไหมครับนี่
ครับครับ
วัวไทยบ้านเหรอครับเป็นไงบ้าง
วัวไทยบ้านมันกินไม่เลือกครับ
กินไม่เลือก
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ก็ให้กินยังไงมันก็กินครับ
วัวไทยบ้านเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อให้กินยังไงก็กินไทยบ้านวัวชาเล่วัวบรามัน ถ้าเลือกได้จริงๆนะคุณอาสายพันธุ์ไหนนี่เหมาะกับคนเลี้ยงวัวบ้านๆแบบเราอะ
บามันดีกว่าครับ
ทำไมครับคุณอา
เพราะว่า มันมันมันไม่ค่อยอันนี้มันไม่ค่อยเล่มันไม่ค่อยสู้แดดครับ
อ๋อ แต่ถ้าเป็นบรามันนี่
สู้แดดได้ดีครับ
สู้แดดได้ดีเนาะ
ครับ
แสดงว่าก็อาจจะเป็นวัวบรามันลูกผสมเนาะ
ครับ
ที่ผสมเลือดไทยบ้านติดมานิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ให้เป็นวัวบรามันเนาะ
ครับ
อันนี้อาจจะตอบโจทย์คนเลี้ยงวัวเนาะผมว่าเนาะ คือคุณอาเลี้ยงวัวนี่ก็คือสามารถที่จะฉีดยาดูอาการเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
จำเป็นไหมครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวต้องต้องดูขนาดนี้หรือว่าเราเคยโดนอะไรมาก่อนเราถึงต้องเป็นขนาดนี้
เจอทุกอย่างแล้วครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ยังไงก็เจอมาหมดแล้ว
เช่น
ลูกวัว ออกมามันก็ตายก็เจอมาแล้ว ออกมาสองสามวันมันเป็นแม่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 มันเป็นใน ปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วเป็นลูกอ่ะ
อื
มันเจอมาแล้ว
ม แสดงว่าเราเจอมาทุก
ทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้ว
ครับ
วัวตายก็มี
มดลูกมดลูกทะลัก
มดลูกทะลักก็มี
ครับ
วัวตายก็มี
ก็ตายคือตายก็มี
ครับผมสุดท้ายทำให้เราต้องไปเก็บเลเวลเนาะเพิ่มความรู้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืมไปทำอะไรบ้างครับศึกษา
ครับ ก็ศึกษากับหมอ
ครับผม ตอนนี้ก็เลยสามารถที่จะดูแลอาการเบื้องต้นได้
ครับ
แสดงว่าวัวที่นี่ไม่มีตายแล้ว
ครับเพราะมันก็พอมันไม่ตายมา
ตั้งแต่เราเจอปัญหามาเนาะ
ครับ
คือตั้งแต่เราเจอปัญหามานะเราก็แก้ปัญหาได้เบื้องต้น
ครับ
ดีระดับหนึ่งเลยเนาะแต่ว่าเพิ่งมาเจอเคสที่ไม่เคยเจอ
ครับ
คือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย
ครับ
ที่ลูกติดจากแม่
ครับ
อันนั้นคลอดมากี่วันตายครับคุณนะ
สามวันนะ
สามวัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเคยเจอมาก่อนเราจะรักษายังไงครับถ้าอาการนี้
ก็ ก็ไม่รู้จะเหมือนไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
ท้องก็กินไม่ได้ครับ
อ๋อวัวท้องฉีดไม่ได้เนาะ
ครับ
ครับผมฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้วัวของคุณอาฉีดวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยเหมือนกันครับ
หมดแล้ว
ปีหนึ่งต้องฉีดสักกี่ครั้งครับคุณอา
ปีหนึ่งฉีดสองครั้งครับ
สองครั้ง เห็นว่าอาก็ยังมีวัวไทยบ้านอยู่เนาะ
ครับ
ทำไมยังมีประดับคอกครับวัวไทยบ้านนี่
ก็ให้ลูกสวยครับ
ให้ลูกสวย
ครับ
ให้ลูกดี
ครับ
ปีละตัวเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงปีละตัวสองสอง สามปีสองตัวครับ
สามปีสองตัวแต่ก็ถือว่าให้ลูกที
ครับ
ทำไมว่ามันให้ลูกสวยครับคุณอา
เพราะว่าแม่มันหนังหนา
อ๋อ เออส่วนมากวัวไทยบ้านหนังจะไม่ค่อยหนานะ
ครับ
เออใช่ใช่แต่ว่าวัวไทยบ้านเมื่อกี้หนังหนา
ครับ
ทำไมเออหลายหลายคนก็บอกว่าวัวหนังหนามันสวยเพราะอะไรคุณอา
มันเลี้ยงมันมันถึงว่ามันผอมแต่มันไม่ค่อยผอมมันมันยังอ้วนอยู่
ถึงว่าผอมมันก็ไม่ค่อยผอม
ครับ
มันยังอ้วนอยู่ทำไมถึงว่างั้นครับ
ครับ เพราะว่ามันหนังหนังมันมันกลบกลบกลบไอ้
ซี่โครง
ซี่โครงมันไว้
อ๋อ <laughs> คือเราดูด้วยสายตาแล้วนี่วัวหนังหนาเนี่ยเวลามันผอมไม่ได้ยุบ
ครับมันไม่ยกเหมือน
จนเห็นซี่โครงเนาะ
ครับ
มันก็ยังดูอ้วนอยู่เนาะคุณอาเนาะอ๋อ
ครับ
ผมเข้าใจแล้ววัวหนังหนาอืม เพิ่งเข้าใจก็วันนี้เองเนาะ สุดท้ายนะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ต้องมีใจรักครับ
ครับผมดูแลเขาให้ดีเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ